สวัสดีครับทุกคน วันนี้จะมาซุ่มยิงกระรอกนะครับ มากินลูกมะแฟงนะครับ เดี๋ยวมาลุ้นกันว่าจะมากี่ตัวนะครับ ไปชมกันครับ นี่ครับ มาสองตัวครับ แต่ตัวอยู่นู่น แต่ตัวอยู่นู่นนะครับ นี่ครับ นี่ครับ ตัวแล้ว ไม่ทันได้ยิงแล้วครับ โดนนะครับ ตัวหนึ่ง รอเลย รอเลย โดนนะครับ เนี่ยครับ จะมาเก็บกระรอกแล้ว เมื่อกี้มาสามตัวนะครับ ยิงโดนแค่ตัวเดียว อีกสองตัวยิงไม่ทันแล้ว หนีไป เดี๋ยวไปเก็บก่อนครับ เมื่อกี้ตกตรงนี้ครับ มาดู นี่ครับ ไม่ค่อยสูงนะครับ เดี๋ยวมาเก็บกระรอกครับ ว่าจะเจอไหม อย่าหลบมาแล้วครับ ดู ที่ตกตรงนี้ครับ อ๋อ อยู่ตรงนี้เลยนะครับ นี่ครับ ตัวแรกครับ เดี๋ยวตามต่อครับ เดี๋ยวมารู้กันว่าจะมาอีกกี่ตัวนะครับ เมื่อกี้หนีไปทางนี้ตัวหนึ่ง แล้วก็ไปทางนู้นตัวหนึ่ง <coughs> ยิงทันแค่ตัวเดียวนะครับ เดี๋ยวรอดูก่อนนะว่ามาอีกกี่ตัวนะครับ ไปชมกันครับ มาอีกตัวนะครับ นี่นะครับ โดนครับ ทุกคน กลับแล้วนะครับ มันมืดแล้วนะครับ เดี๋ยวไปหาตัวกระรอกตัวที่สองนะครับ <coughs> ที่ตกไปฝั่งนู้น ฝั่งนู้นนะครับ ไม่รู้ว่าหาเจอหรือเปล่านะครับ ตัวนี้น่าจะโดนปลายจมูกหรือว่าน่าจะโดนไอ้ระหว่างตานะครับ ไม่รู้ว่าน่าจะหนีตายนะครับ เดี๋ยวไปดูก่อนครับ ถ้าเจอก็ดี แต่ถ้าไม่เจอก็ไม่เป็นไรครับ นี่ครับ กระโดดมาฝั่งนี้นะครับ น่าจะเป็นตรงนี้ ก็เห็นบนนู้น แถวๆ นี้นะ ไม่รู้หาเจอเปล่านะครับ จะไม่เจอนะ หาไม่เจอ มันจะหนีตายนะครับ ตัวนี้ โดนไม่เต็ม มือก็สั่นนะเมื่อกี้ ครับ หาไม่เจอนะครับ ตัวที่สองหาไม่เจอ ไม่เป็นไรครับ นี่นะครับ จะกลับแล้วนะครับ นี่ครับ นี่กินลูกมัดแฟนนะครับ เมื่อกี้มาประมาณสามสี่ตัวนู่นนะครับ แต่ยิงทันแค่สองตัวนะ อีกตัวหนึ่งก็ลงมาตรงนี้หาไม่เจอ ได้แค่ตัวเดียวครับ ตัวเดียวครับ นี่ครับ ตัวนี้ ตัวใหญ่นะครับ ตัวนี้นะครับ ได้แค่ตัวเดียวนะครับ พอได้กับข้าวแล้วนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ